ยิ่งไปยื้อไว้เขาก็จะกัดด้วยนะลิงจะดุนิดนึง ก็เก็บรักษาของกินอะไรไว้อย่าพยายามอย่าให้เขาเห็นนะครับ ขอบคุณครับ 20 กว่าวิ20 กว่าวิ
ไม่ได้เลี้ยวนี่เหรอ
หลังบ้านฟ้าข้างหน้าก็ถึง
อ๋อเดี๋ยวหนองปางเราก็ตรงไปอีกเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ตรงไป10 กิโลก็เลี้ยวขวา
ฮัลโหลฮัลโหล อย่าไปยุ่งกับมันนะโยมนะมันลามปามนะลิงเนี่ย ไม่รู้จักมันดีที่สุดวันนี้มันกินอิ่มอร่อยโยมไม่ต้องห่วง อาหารเยอะวันนี้มีคนมาเลี้ยงมันอยู่ นะเมื่อเราไปแล้ว ก็ อย่าไปผูกสัมพันธ์กับเขานะ ลามปาม มีคนเอาอาหารมาเลี้ยงอยู่ช่วงนี้ แต่ก่อนหน้านี้กับหลังจากนี้มันจะอด ตอนนี้ไม่ต้องห่วงมีกิน ห้ามกองอาหารให้ลิงบนถนนว่างั้น มันจะมาอยู่เนี่ย
เข้าวัดนี่ต้องคอยยืนเฝ้าประตูเลยถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้แม่งขึ้นรถ
เวลาฝนตกนี่น้ำไหลแรงยอมดูถนนน่ะพังหมดเห็นไหมนะ พังเพราะน้ำนะโยมไม่ได้พังเพราะลิงน้ำไหลแรงจากเขา อาหาร3 ถุง50 บาท ลิงที่นี่อ้วนท้วน ไม่ต้องห่วงโยมไม่ต้องห่วง ลิงอ้วนท้วนมีคนให้อาหารอยู่ แต่ลิงที่อื่นนี่อด วันนี้กินสักพุงกลางเลยลิงเนาะ ถ้าเราให้ปุ๊บมันจะลามปามไปวัดด้วย เมื่อเราไปเราเอาแจกันเล็ก2อันตะลงไปด้วยนะโยมแค่นั้นแหละที่นี่เรา ทำบุญส่วนตัวเราให้ถ่ายรูปกันเองประมาณชั่วโมงหนึ่งโยม ที่เนี่ย เอาแจกันเล็กไปคู่หนึ่งพอ เอาอะไรก็พานเล็กไปคู่หนึ่ง ที่นี่มีเมืองยมบาลด้วยนะโยมเทวดาสารพัดอยู่ที่นี่พวกสายโหดๆอยู่ในถ้ำก็ไปไหว้พระกันเองมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย มีอะไรไม่สวยงามระยิบระยับ เนี่ยลิงพวกนี้ห้ามเข้าวัดโยมมันไปลาปามแล้วเข้าวัดเมื่อไหร่จะเจอหนังสติ๊ก
ลิงมันกลัวจระเข้จริงไหม
มีลิงไม่งั้นก็คงไม่ไป ห้าม มาให้ลิงบริเวณนี้ แล้วของนี้ใช้
เดินเข้าไปข้างในแล้ว
สี
มันจะมีกลิ่นไออะไรบางอย่าง นั้นถ้าจะเข้าเมืองเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าทันที อธิษฐานจิต เพราะว่าคนบางคนเข้าไม่ได้เลยโยมมันจะแพ้อย่างรุนแรง แต่พวกเราส่วนใหญ่ พระพุทธพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆอาราธนานังหรือไม่ก็กล่าวคาถาหลวงพ่อโอภาสี อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังหรือว่าคาถาหลวงปู่ทวด อิติอิติโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา เพื่อคุ้มครองสังขารนี้ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยบางที วิญญาณเขาแรงเข้ามาสัมผัสเนี่ยเราจะป่วยได้เลยเด็กบางคนนี่ป่วยเลย เพราะฉะนั้นก่อนเข้าเนี่ยปรับจิตปรับใจและพร้อมแล้วค่อยเข้าไป แล้วเวลาจะเข้าไปก็ขอเขาว่าเราจะเข้าไปกี่นาที จะเข้าไป1 ชั่วโมงหรือ30 นาทีก็จะแค่นั้นอย่าเกินถ้าเกินแล้วจะไม่ดี นะเราจะเข้าไปเท่าที่เราขออนุญาตเขาว่ากี่นาทีเราจะเข้าไปประมาณ45 นาที แล้วค่อยออก แล้วเรานำบุญมาฝากวันนี้วันสิ้นปีเรา จะไปถวายไว้ข้างใน แค่นี้แหละพระอาจารย์วันนี้จะไม่พาทำพิธีศาสนาเต็มรูปแบบจะพามาเที่ยวทำบุญทัศนศึกษา เพราะฉะนั้นก็ตามอัธยาศัยประมาณ45 นาทีนะที่นี่มีเมืองยมบาลด้วยมีเทวดาสารพัด เทพสายโหดๆอยู่ใต้นี่หมด ค่อยๆลงไป
อะไรอยู่นี่ ไม่อยากไปไหนล่ะเอาไม่ได้เป็นนางฟ้าแล้วเหรอ ไม่ดีอ่ะข้างเนี่ยบอกว่าขาดี สั่งลาวดีๆพี่ดาวไปลาวให้ดี ไปหาลูกสาวค่ะเข้าไปค่ะ ใช่ใช่ขอบคุณมาก
<laughs>
วางดอกไม้บูชาตรงไหนก็ได้ หรือว่าเราไปวางบูชาตรง วันนี้พวกเราทุกคนมารวมตัวกันอยู่ เทวดาแบบว่าเทวดาผ่านไปมา วิถีก็มาเป็นตายเลย เอามาได้ยังไง
ไปถึงหาหมดตัวจะเบื่อนะคะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เราเป็นผู้มีบารมี สวดแค่บทเดียว บทสวดพระเจ้า10 ชาติที่พระอาจารย์สวด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเตมีโพธิสัตโตวิญโยด้วย พระเตมี
ข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตา กุศลสัมปันโน
อ้าวนี่คาถาราธนาพระเจ้าป่าพร้อมกัน ไม่ต้องตั้งนะโมเราตั้งแล้ว โอมสิโน
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ ชยะ
ชยตุภวังสัพพสัตรูวินาศสันติ โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพสัตรูวินาศสันติ โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพสัตรูวินาศสันติ
ต่อไปนี้เราทำบุญมาเยอะแล้วแต่เช้าทำบุญมาแต่ปีหนึ่งปีเต็มๆเราขอแบ่งบุญแผ่บุญให้สรรพสัตว์ให้เทวดาทั้งหลายเหล่า สภาพวิญญาณทั้งหลายอยู่นี่อนุโมทนาบุญกับเราให้ขอบคุณท่านที่เปิดทางให้เรามาได้อย่างสะดวกว่าพร้อมกัน ครับ
ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธเจ้าเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำบุญทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ได้บุญกุศลผลนี้ด้วยเถิด
สาธุแผ่บุญแล้วที่นี่นั้นมีสภาวะมีสถานะคล้ายๆกับวัดพระแก้วที่โลกมนุษย์ใหญ่ขนาดนั้นเลยมันวังเขาเลยโยม โลกวิญญาณทั้งหลายมารวมกันอยู่ทั้งพญายมพระเจ้าตาก อะไรสารพัด อยู่นี่กันหมดมารวมกลุ่มกันที่นี่ในถ้ำ ในนี้เรียกเมืองบาดาลเป็นเมืองบาดาลเราลงมาอีกโลกหนึ่ง ทีนี้ก่อนกลับโยมก็สงบสงบแล้วถ่ายรูป อะไรที่มันจะเป็นอย่าแตะอย่าเอาไปนะโยม ดูได้ถ่ายรูปได้อะไรได้แต่ทำด้วยความสำรวมระวัง แล้วค่อยกลับ โยมอยู่นี่แล้วมองไปข้างบนใช่ไหมสูงแล้วมองไปนู่นมันเป็นวังเขาเลยเหมือนวัดพระแก้วเลยโยม ในเทียบแล้วก็เหมือนวัดพระแก้วของโลกมนุษย์เราว่ามันไม่ได้ไปได้ง่ายๆ ถ้ำน้ำมีบุญมีความเกี่ยวพันก็จะได้มา ไม่มีบุญไม่มีความเกี่ยวพันก็ไม่ได้มา การที่เรามานี้ได้รับการคุ้มกันจากพุทธคุณคุ้มครองป้องกันรักษาร่างกายเราแล้ว เราจะปลอดภัยโรคพวกเชื้อโรคต่างๆไม่ได้กล้ำกลายไม่ได้แอมเราหรอกแอมคนอื่นเราจะปลอดภัยจากอันนั้นทีนี้อีก40 นาทีโดยประมาณแล้วค่อยๆออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ขึ้นรถต่อ แค่นี้เลยโยม นักถ่ายรูปที่นี่ไม่ไลฟ์สดไม่ได้นะไม่มีโยมก็ถ่ายเป็นคลิปไว้ก่อน แล้วพอข้างนอก มีสัญญาณเราค่อยอัพขึ้น
เราเจอไม่ได้เก็บไม่ได้
มีไม่กี่คนที่มาแล้วขึ้นมาถึงตรงนี้ ส่วนใหญ่มาแล้วก็มาแค่นั้นแล้วกลับบ้างอะไรบ้าง
นะคะเราอยู่ที่ตำบลนางแก้วอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เรามาณ วัดถ้ำน้ำแห่งนี้นะคะ ภายในถ้ำน้ำจะมีน้ำ อยู่ภายในถ้ำเต็มพื้นที่นะคะ ถ้ำน้ำจะแบ่งเป็นชั้นๆนะคะ ภายในถ้ำได้ประดับไฟมีความสวยงามมากตามธรรมชาติ มีหินงอกหินย้อย นะคะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อกระทบแสงไฟจะเห็นประกายระยิบระยับ สวยงามนะคะ ใครที่มายังอำเภอโพธารามขอให้ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำน้ำแห่งนี้ได้ค่ะ
ตรงกระไดเนี่ยค่ะเอาเอียงๆจะได้เห็น วิวข้างหลังด้วย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไม่มี มีเรือนถ่ายกลางคืน
เอาด้านหลังได้ มีกลางคืนก็ได้
แล้วกลางคืนจะดีกว่า
กลางคืน
ถ่ายป่ะ ไม่ถ่าย
หมดกลางคืน ไม่
ไม่เสีย เอาไม่เสียไฟ ก็ไปเสียปลั๊ก ไปเสีย
ด้านหลังได้
นี่ไง เอ้า
ยืนก็ได้
เราก็ไฟอะไร
ไฟบันได
ไฟบันได อ๋อ อ๋อรักษาโรคภัย ค่ะ ณ ถ้ำน้ำแห่งนี้นะคะ เป็นถ้ำที่มีน้ำอยู่ภายในถ้ำเกือบเต็มพื้นที่ทั้งหมด โดยน้ำเนี่ยมาจากลำคลองที่ติดกับวัด และไหลออกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าปล่องน้ำ ภายในถ้ำจะมีน้ำในถ้ำตลอด ทางวัดเนี่ยได้สร้างทางเดินสำหรับผู้ชมหินงอกหินย้อยไว้ภายในถ้ำ และ ให้เข้ามานมัสการพระพุทธรูป สถานที่ที่น่าสนใจภายในถ้ำน้ำนะคะ ที่มีจุดเด่นก็คือ จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และเสาหินขนาดใหญ่ ภายในถ้ำน้ำจะมีน้ำไหลเวียนนะคะ โดย น้ำที่เข้ามาในถ้ำนี้ จะไหลและขึ้นลงตามฤดูกาลของน้ำ หินภายในถ้ำเป็นหินแกรนิต มีโพรงอากาศ เป็นรอยหลุมอยู่ภายในเนื้อหิน เกิดเป็นลวดลายที่สวยงาม หากเรามองไปนะคะ เราจะเห็นประกายระยิบระยับ ที่สวยงาม โดยเสาหิน ตั้งอยู่บริเวณกลางถ้ำ สันนิษฐานว่าเกิดจากน้ำบนเพดานของถ้ำที่หยดกลายเป็นเสาหินงอกหินย้อยขนาดใหญ่ ภายในถ้ำนะคะ ในทางวัด ได้จัดทำทางเดินสำหรับชมความสวยงามของถ้ำนะคะ จำลองคล้ายเมืองบาดาลพญานาค ตลอดเส้นทางจะมีพระพุทธรูป มีพระศิวลี มีรูปปั้นฤาษี มี หลวงปู่ชีวกนะคะ และมีเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานภายในถ้ำให้ผู้ที่ได้เข้ามาได้สักการะบูชากันค่ะ
เนี่ยอยากมานี่หนู
เคยมาเที่ยวไหมคะ
เริ่มทำการออก
ไม่ใช่